สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี่เป็นแนวทางของแอดตาสรุปมาแล้วพี่น้องคะแอดตาบอกว่า 3 ตัวว่าสั้น761 861ข้างล่าง 2949 และ19เนาะพี่น้องเนาะมักกะจัวจาดน้ำเพลินขาดสำหรับแนวทางสรุปบนล่างของแอดตาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมังกรเมลัยสรุปมาแล้วรอแต่สายด่วนเด้อพี่น้องเด้อ261 267ข้างล่าง54กับ57เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดมังกรเมลัยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดกอยใจสรุปไทยเพิ่นสรุปมาเน้นๆแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันใดแนวทางหลายยายไพ่บ่อ่านให้นะคะพี่น้องคะ ข้างเทิงแอดกอยใจบอกว่า 92 93 82 83 52 และ 53 ข้างล่าง 97 17 47 41 46 และ 48 ว่าสั้นคันเลขดับยายไพ่เอาอยู่ก็สิเหลือแต่แถวทางเทิงเนาะพี่น้อง 97 17 และ 47 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดดีบอกว่าแคนแคนว่าสั้น 3 ตัวบนอยู่ที่ เม็ดเดียวนะคะ 241 2โต41 นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดใบเขียวเนาะค่ะสรุป 3 ตัวบน 284 และ 84 ข้างล่าง 31 แขนแขนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดประชาบอกว่าแขนแขนมาแล้วเด้อว่าสั้น79 89 78 79 79น่าจะดังแห้งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าบารมีแสนคำลือว่าสันพี่น้องมาเบิ่ง2ตัวบนและ 3 ตัวถึงเนาะมาเบิ่งค่ะ 2 ตัวบนอยู่ที่ 38 39 30เนาะค่ะ3ตัว 038 039 030ข้างล่าง 24 28 และ 29เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้3โตเทิงเทพเนรมิตวสันพี่น้องค่ะเทพนิมิตบ่แม่นเทพเนรมิตโอ้ยมาเบิ่งค่ะ3ตัวบนมีอยู่ประมาณ ชุดเน้นเพิ่นมีนะคะเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ935 930 945 940เพิ่นมีอยู่2สูตรเด้อพี่น้องเด้อ545 540 535 530ว่าซั่นเพิ่นน่าจะเน้น3530 4540เด้อนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนป.4 นะคะ3ตัวบน687นะคะแล้วก็68 67 87นะคะระวัง781เด้อพี่น้องเพิ่นว่านำแนวว่าสั้น431นะคะ 14 13 และก็ 43 คนป.4 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าคนป.4 พี่น้องคะเน้นๆเลยว่าสั่นบนกันล่างบนล่างน้ำกันเนาะ84 และ 74 นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอสตางเพิ่นบอกว่างวดนี้ต้องมีให้เห็นแน่นอนว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าหาแนวเสียบใส่เด้อว่าสั่น789เนาะค่ะน่าจะเป็นแนวทางล่างเพิ่นเนาะสำหรับแนวทางของแอสตางนะคะ ชุดเน้นเลขเด่นต้องมีให้เห็นแน่นอนว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาเบิ่งแนวทางของวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะพี่น้อง เด่น5กับ4เน้นๆคือ54กับ24นะคะ35 254 054 244และ724เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์รับแร่นะคะงวดที่แล้วเด่นล่าง58นะจ้างวดนี้เด่นล่าง3 35และ36ข้างบนเด่น6นะจ้ะ763 765 63กับ65เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วได้ฟาดไปโลดเด้อ694กับ94ว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าตำไทยสรุปมาแล้วเด้อว่าสั่นเน้น483เนาะค่ะ483 493 693 เน้น93ตัวเดียวเขียนข้างล่าง74กับ78นะคะสำหรับแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาแล้วเด้อว่าสั่นรัฐบาลไทยแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะเพิ่นบอกว่ามือนี้เด่น0เม็ดเดียว08ชุดวินอยู่ที่208เอา020 02 00และ08ประมาณนี้แหละเพิ่นเอาไปวินเพราะว่าเพิ่นเน้น0เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปนะคะสรุปรัฐบาลไทยของแอดรัชนกเนาะลูดหาว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า529เนาะเม็ดเดียวของเทิงก็คือ29สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าแอดชนลง2ตัวบนตรงเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า27นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่า93 94 03และ04นะคะสำหรับแนวทางของแอดเฉินหลงนะคะพี่น้องคะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางขันน้ำมนต์พระอาจารย์อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้อง เพิ่นให้มานะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกว่า25น่าจะเป็นเลขเก้าเนาะพี่น้องว่าเลขเก้ากับเลข6นี่แหละ256 9กับ7ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสายด่วนอุทัยสายด่วนเนาะค่ะ ข้างเทิงกับข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะข้างเทิงเพิ่นบอกว่า 72 62 82 68นะจ๊ะข้างล่าง 89 95 90 และ 45เนาะจ้ะสำหรับอุทัยสายด่วนเนาะต่อไปเลยจ้ะแอดละเดนบอกว่าโตเดียวแขนๆบนล่างนะคะ มาได้บนล่างเนาะมีเก้าเด้อว่าสั่นเก้าอีหยังดีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ เพิ่นบอกว่า 46 กับ 49ว่าสั่นมาเบิงค่ะแอดแทนดีว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่า 98 92 38 และ 32 เนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ พี่หนวดใจดีบอกว่างวดนี้เด่นบนตัวเดียวแขนๆเด้อ1 1อีหยังล่ะพี่น้อง หาแนวมาใส่หนึ่งของพี่หนวดใจดีแต่แม่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้นุ่มบอระบือนะคะ เพิ่นให้มางวดนี้2ทับ2พฤษภาเนาะค่ะ68ว่าสั้นเด่นอยู่ที่05 06 09 26 86 และ 89เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะแอรัชนกบอกว่าเลขดับบนปรับเป็นสีแดงเด้อว่าสั้น สีแดง เด่นบนเลขเด่น ปรับเป็นเลขเด่น ดับบนปรับเป็นเลขเด่นว่าซานพี่น้องเพิ่นบอกว่าจากเลขดับมาเป็นเลขเด่นว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นเด่น2เนาะจ้ะมา227เนาะค่ะงวดนี้เด่นบนแขนๆก็คือ9ว่าซั่นพี่น้องจ้าอ้าวสิบ่แม่น19ซะติพี่น้อง97ดังๆก็สิบ่แม่น19ซะบ่เอามาเบิ่งแนวทางของอันแอดนาคิโนเนาะเพิ่นบอกว่า3ตัว 861 692เนาะจ้ะ61 81 68 62 92 และ 69สำหรับแนวทางของแอดนาคิโนเนาะมาเบิ่งค่ะแอดวิรัต2ตัวบนเนาะจ้ะงวดเลี้ยวเข้า 27เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นบอกว่า 36 39 32 46 49 42 76 79 และ 72 เสียงนกฮ้องฟังไปนำกันเนาะพี่น้อง สายแลนมาได้บนล่างว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดนาเนาะ0ว่าสั่นพี่น้อง0มาได้บนล่างนะคะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า